ช่วงวันจันทร์ถึงวันพุธที่ผ่านมานะครับผมมีโอกาสได้เข้าร่วมการประชุมว่าด้วยก๊าซธรรมชาติของโลกหรือว่า World Gas Conference ซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียครับและเป็นครั้งแรกที่มีการจัดในประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นการจัดขึ้นครั้งที่ 25 นะครับ มีการพูดกันในที่ประชุมครับว่าตอนนี้โลกของเราเนี่ยเข้าสู่ยุคทองของก๊าซธรรมชาติแล้วครับอย่างทางประธานสหพันธ์ก๊าซธรรมชาติระหว่างประเทศหรือว่า IGU ท่านบอกนะครับว่าแม้จะเกิดความเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานหลายอย่างในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั้งสหรัฐทั้งยุโรปซึ่งทำให้ความต้องการพลังงานเนี่ยลดลงราคาน้ำมันก็ถูกลงราคาก๊าซธรรมชาติก็ถูกลงแต่ถ้าเกิดมองไปในอนาคตครับด้วยจำนวนประชากรในขณะนี้ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทะลุ 7,000 ล้านคนไปแล้วรวมถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจตลอดจนการพัฒนาทางชนบทก็จะทำให้ความต้องการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นจากตอนนี้ไปอีกประมาณสัก 30-40% ด้วยกันโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติครับที่และประเทศนั้นต้องการจะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อทดแทนโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์หลังจากเกิดวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้นที่ฟุกุชิมะของประเทศญี่ปุ่นครับ อีกท่านนะครับมาดูเจ้าภาพกันบ้างอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เห็นไปคือนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนาจีบราซักนะครับเขาบอกว่าทางมาเลเซียเตรียมจะเปิดคลังแปลงสถานะก๊าซธรรมชาติช่วงเดือนสิงหาคมนี้แล้วในปี 2015 ครับก็จะมีการใช้เรือผลิตก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า FLNG ที่จะมีการสร้างเสร็จในปี 2015 ด้วยถัดไปอีก 5 ปีครับปี 2020 อันนี้ถือว่าเป็น vision หรือว่าวิสัยทัศน์ของนายกมาเลเลยนะครับเพราะว่ามีการตั้งเป้าหมายว่าจะเพิ่ม GDP ต่อหัวอีก 2 เท่าก็จะกลายเป็น 15,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งวิธีการก็คือจะลดการอุดหนุนราคาพลังงานลงให้สะท้อนกลไกตลาดมากขึ้นให้เท่ากับราคาตลาดมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับที่ประเทศมาเลเซียถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวเองจากประเทศกำลังพัฒนากลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วซึ่งมีการวัดกันที่ GDP ต่อหัวนั่นเองมาดูทางฝั่งของไทยกันบ้างครับว่าประเทศไทยของเรามีการเตรียมความพร้อมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานยังไงบ้าง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.ดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวรครับเขาก็บอกว่าอย่างปีที่แล้วปี 54 ที่ผ่านมาเนี่ยปตท.ก็มีการเปิดใช้งานคลังรับก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ครับซึ่งรองรับได้ 5 ล้านตันและตอนนี้ครับก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเสนอแผนเพื่อเตรียมความพร้อมในการก่อสร้างเพิ่มอยู่ที่เดิมนั่นแหละครับแต่ว่าจะเพิ่มถังในการบรรจุอีก 5 ล้านตันก็จะรวมเป็น 10 ล้านตันด้วยกันคิดว่าถ้าเกิดผ่านมติครม.ต่างๆนานาก็น่าจะสร้างเสร็จประมาณปี 2016 แล้วหลังจากนั้นก็จะมองหาทำเลแห่งใหม่เพื่อที่จะใช้ในการสร้างคลังก๊าซธรรมชาติเหลวแห่งที่ 2 ต่อไปซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญต่อการจัดหาพลังงานให้เพียงพอต่อการใช้ในประเทศไทย ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์พิเศษดร.ไพลินมาด้วยนะครับถามถึงเรื่องของการอุดหนุนราคาพลังงานนี่แหละที่ตอนนี้มาเลเซียเขาเตรียมกำลังจะลอยตัวราคาพลังงานสะท้อนราคาตลาดสิ่งนี้สำคัญยังไงและมันสัมพันธ์ต่อรายได้ของพี่น้องประชากรอย่างไรลองไปฟังมุมมองกันดูครับจาก CEO ของปตท.ครับ
ในโลกนี้เนี่ยลองไปดูประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะ
เป็นยังไงฮะ
ไม่ว่าอเมริกายุโรปตะวันตกแม้กระทั่งแถบนี้นะฮะญี่ปุ่นเกาหลีสิงคโปร์เนี่ย
ครับ
ประเทศที่พัฒนาแล้วนี่ไม่มีประเทศไหนที่อุดหนุนราคาพลังงานหรืออุดหนุนราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะ
คือการอุดหนุนเนี่ยมันไปกดรายได้ต่อหัวเลยฮะ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าทฤษฎีสองต่ำนะฮะ รายได้ต่ำ
อ๋อ
inflation ต่ำทุกอย่างต่ำหมด
ครับ
แต่ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยคือเขาสองสูงหรือหลายสูงหรือทุกอย่างเป็นไปตามกลไกตลาดมันจะสูงหรือสูงต่ำเนี่ยเป็นตามตลาดแต่มาเลเซียเป็นประเทศที่2ในอาเซียนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับ
ก็เลยจะปลดปล่อยราคาทั้งหมดนะฮะประเทศแรกที่ไปแล้วก็คือสิงคโปร์อย่างที่เราทราบกันนะครับ
หลุดไปแล้ว
อ๋อหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้วแน่นอน
สิงคโปร์วันนี้มี AEC ไม่ AEC เขาเฉยๆเพราะว่าเขาคล้ายๆ
ครับ
graduate อะจบไปละ มาเลเซียกำลังเป็นประเทศที่2มันก็ถึงจุดถึงถามประเทศไทยว่าเรากำลังจะไปทางนั้นหรือเปล่า ถ้าเราจะใช้ที่สี่สองต่ำคือทุกอย่างต่ำหมดก็ได้
ครับ
คนไทยเป็นคนตัดสินนะฮะ แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินอีกทางหนึ่งเหมือนอย่างที่มาเลเซียซึ่งมีความกล้าหาญมากในการประกาศและเดิน
ทางด้านของปลัดกระทรวงพลังงานครับคุณนคุณสิทธิพงศ์ก็บอกว่าวันพรุ่งนี้ 8 มิถุนายนจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเพื่อทบทวนแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยก็คือ PDP 2010 นี่แหละครับและเป็นการทบทวนครั้งที่ 3 ในที่ประชุมเนี่ยจะมีการพิจารณาว่าจะมีการเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าของบ้านเราจากเชื้อเพลิงคือก๊าซธรรมชาติที่กำหนดไว้ 40% ให้เพิ่มขึ้นมาเป็น 50% ครับเหตุผลก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โดนต่อต้านเพราะฉะนั้นเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยอาจจะพับแล้วไปใช้ในช่วงท้ายๆแผน PDP ก็คือประมาณสักปี 2030 เพราะฉะนั้นตอนนี้แน่นอนครับประเทศไทยจำเป็นต้องจัดหาก๊าซธรรมชาติมาใช้ผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอรวมถึงอาจจะมีการพิจารณาอนุมัติให้ปตท.ดำเนินการขยายคลังรับก๊าซธรรมชาติเหลวด้วยเพราะว่าดูไปอนาคตอีกปีหนึ่งอีก2ปีเนี่ยก๊าซในอ่าวไทยคุณผู้ชมครับจะแตะจุดสูงสุดที่เราจัดหามาได้และจะค่อยๆลดลงสุดท้ายก็จะหมดเพราะฉะนั้นเราต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศและต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ นี่ก็เอามาฝากกันจากประเทศมาเลเซียครับโอ้โหผมไปดูมาประเทศมาเลเซียนั้นเจริญก้าวหน้าไปไกลเหลือเกินฮะเรียกได้ว่าอนาคตจะยิ่งไปเร็วมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าลดการอุดหนุนราคาพลังงานได้ประเทศไทยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแนวทางไหนและเส้นทางใดนะครับ พูดถึงเรื่องของการเปิดเขตการค้าเสรีพูดถึงการลงทุนแล้วมาดูเรื่องเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีการจัดสัมมนาเจาะลึกการลงทุนไทยในกลุ่ม CLMV ก็คือในกลุ่มของกัมพูชาในกลุ่มของลาวในกลุ่มของพม่าและก็เวียดนาม รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณธนิตโสรัตน์บอกนะครับว่าตอนนี้ภาคเอกชนเขาเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวด้านการส่งออกอย่างต่อเนื่องแล้วครับโดยการส่งออก 4 เดือนแรกเนี่ยโตเฉลี่ยเพียงแค่ร้อยละ 3.8 เท่านั้นเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งเอาไว้ว่าการส่งออกจะขยายตัว 15% ปีนี้คงทำได้ยากเพราะว่าในช่วง 8 เดือนที่เหลือก็ต้องผลักดันการส่งออกแต่ละเดือนให้ขยายตัวได้มากกว่า 23.5% หรือตกต่อเดือนคิดเป็นมูลค่าก็คือต้องมากกว่า 32,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่คิดว่าปัญหายูโรโซนเนี่ยคงจะไม่รุนแรงจนเกินไปการส่งออกของไทยก็อาจจะขยายตัวได้สัก 11% อยู่ครับแต่ว่าถ้าหากยูโรโซนลุกลามไปยังหลายประเทศก็จะทำให้การส่งออกขยายตัวได้แค่ 7-9% เท่านั้นแม้ว่าการส่งออกของไทยไปยุโรปจะมีสัดส่วนเพียง 9.6% แต่อย่าลืมผลกระทบเนี่ยไม่ได้มีแค่ทางตรงนะครับมีทางอ้อมผ่านคู่ค้าผ่านคนที่นำเข้าวัตถุดิบของไทยอย่างเช่นประเทศจีนแล้วก็กลุ่มประเทศอาเซียนด้วยนะฮะ อันนี้ก็รอดูว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าภาคการส่งออกสร้างรายได้มหาศาลเข้าประเทศแล้วก็กินส่วนแบ่งใน GDP ของบ้านเราเนี่ยมีสัดส่วนมากที่สุดด้วยครับ พูดถึงสหภาพยุโรปแล้วก็ต้องมาดูมุมมองการลงทุนกันบ้างคุณผู้ชมครับเพราะว่าช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาตลอดค่ำคืนเนี่ยก็มีการติดตามกันว่าการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นั้นผลการประชุมจะออกมาอย่างไรและการตอบรับจากนักลงทุนจะว่ายังไงหลักๆออกมาก็คือให้มีมติคงอัตราดอกเบี้ยต่ำไปสุดเป็นประวัติการณ์เอาไว้เท่าเดิมที่ 1% ครับพร้อมๆกับการแสดงความพร้อมที่จะใช้มาตรการในการพยุงเศรษฐกิจแต่ว่าไม่ได้มีการประกาศมาตรการออกมาอย่างชัดเจนนะครับแต่บอกว่าพร้อมเท่านั้นเองแต่แน่นอนครับเพียงแค่2อย่างนี้ก็ทำให้นักลงทุนนั้นใจชื้นขึ้นเยอะเลยทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกช่วงเช้าวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นมารวมถึงหุ้นไทยด้วยครับตอนเปิดตลาดเนี่ยบวกแรงหน่อยประมาณ 14 จุดแต่ว่าไปไปมามาพอปิดตลาดครึ่งเช้าลดช่วงบวกลงมาครับเหลือบวกแค่ 5.80 จุดเท่านั้นปิดครึ่งเช้าที่ 1,123.75 จุดมูลค่าการซื้อขายเกือบๆจะ 15,000 ล้านบาทสิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไปครับสัปดาห์หน้า 17 มิถุนายนรอดูซิว่าตกลงแล้วกรีซเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งพรรคไหนจะเข้ามาและแนวทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเป็นอย่างไรและหลังจากผ่านพ้นการเลือกตั้งของกรีซไปปุ๊บก็จะมีการประชุมของสุดยอดประเทศ ชั้นนำนะครับทางด้านของอุตสาหกรรมหรือว่า G20 ที่เขาจะรอผลการประชุมของกรีซด้วยและขณะเดียวกันต้นเดือนหน้ากรกฎาคมมีการคาดการณ์กันว่า ECB ธนาคารกลางยุโรปอาจจะจำเป็นต้องหั่นดอกเบี้ยลดลงประมาณ 0.25% ก็ได้เพราะฉะนั้นแนวต้านของหุ้นไทยนะครับคุยกับคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจจากบล.ธนชาติให้เอาไว้ที่ 1,150 จุด ส่วนค่าเงินบาทช่วงเช้าวันนี้ครับปรากฏว่า เปิดตลาดมาอยู่ที่ 31 บาท 44 สตางค์ถึง 46 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ จากปิดตลาดไปเมื่อวานนี้นะครับ 31 บาท 46 สตางค์ถึง 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้น อันเนื่องมาจากยูโรเนี่ยแข็งค่าขึ้นดอลลาร์สหรัฐก็เลยอ่อนค่าลง ส่วนราคาน้ำมันครับฟื้นตัวขึ้นมาเป็นวันที่ 4 ติดต่อกัน 73 เซนต์ปิดตลาดเมื่อคืนที่ไนเม็ก 85 ดอลลาร์สหรัฐ 2 เซนต์ต่อบาร์เรล ด้านราคาทองคำปรากฏว่าสวนทางนะครับลดลง 150 บาทครับ ทองคำแท่งรับซื้อ 24,050 ขายออก 24,150 รูปพรรณขายออก 24,550 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับว่าช่วงบ่ายวันนี้ยังคงต้องเกาะติดข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะกรณีที่กสทช.เรียกทาง True Vision กับทางผู้บริหารของช่องฟรีทีวีไปคุย ทางออกจะออกมาเป็นอย่างไร และคนที่ติด True Vision จะได้ดูฟุตบอลยูโรหรือไม่ ช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่ง ช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ